คำนวณไฮโลแล้วก็จบเลยหมูหมูใช่ไหมขนาดหมูหมูยังทำไม่ได้เลยนะแต่วันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ บริษัทใช้ต้นทุนงานสั่งทำ job order สังเกตนะครับ บริษัทใช้ต้นทุนงานสั่งทำ job order และใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงเป็นเกณฑ์ในการจัดสรรค่าใช้จ่ายการผลิต เขียนแบบนี้แปลว่าใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงเป็นตัวหารนะครับ ใช้เป็นตัวปันส่วนนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการผลิต ในปี สี่สิบห้า มีดังนี้ ข้อนี้ถ้าออกข้อนี้ก็ง่ายมาก เพราะว่าไม่ต้องคำนวณอะไรเลยเขาให้มันยอดที่คำนวณมาแล้วทั้งสิ้น ตัวแรกให้ค่าใช้จ่ายการผลิต ประมาณการงบประมาณมา แรงงานทางตรงงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริง ชั่วโมงแรงงานทางตรงที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็ให้ต้นทุนของจ็อบงานเลขที่หนึ่งสามแปดมาชิ้นงานเลขที่หนึ่งสามแปดมาว่ามีวัตถุดิบทางตรงแรงงานทางตรงเวลาที่ใช้ คำสั่งข้อที่หนึ่ง ให้คำนวณหาต้นทุนเลขที่หนึ่งสามแปดโดยใช้ต้นทุนจริงว่าต้นทุนเกิดขึ้นกี่บาทต้นทุนรวมเกิดขึ้นกี่บาท คำสั่งข้อที่สองใช้ต้นทุนปกติแล้วให้คำนวณว่าต้นทุนรวมเกิดขึ้นกี่บาท ทำไงดีครับ เรียนจบปุ๊บทำกันบ้านทำไงดีครับต้นทุน ต้นทุนการผลิตมีกี่ตัวครับ สามตัวเขียนโจทย์ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้ต้นทุนจริง ทีนี้เวลา ทำสอบหรือทำการบ้านขึ้นข้อใหม่ควรจะเว้นบรรทัดด้วยยกเว้นข้อที่มันสามารถทำด้วยกันได้แล้วก็ต้องเขียนเลขที่หน้าด้วยนะครับ ถ้าผมตรวจสมมติข้อที่ผมออกนั้นสามไม่เขียนเลขที่เลขที่หน้าไม่เว้นบรรทัดแล้วผมแยกไม่ออกว่านี่ข้อไหนข้อไหนผมไม่ตรวจตามผม ต้นทุนจริงอันที่สองครับ ใช้ต้นทุนปกติ มีอะไรบ้างครับ ต้นทุนต้นทุนของจ็อบชิ้นงานองค์ประกอบมีสามตัวมีอะไรบ้างครับ ที เอ็ม ดี แอล แล้วก็ เอ็ม โอ ค่าใช้จ่ายการผลิต โจทย์ข้อนี้ง่ายผมคิดว่ามันไม่ออกง่ายไป ถ้าใช้ต้นทุนจริง ดี เอ็ม เกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ อันนี้เรากำลังคำนวณเฉพาะจ็อบงานนะครับเฉพาะจ็อบงานเลขที่หนึ่งสามแปด ต้นทุนจริงวัตถุดิบเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ สามหมื่นบาท อันนี้ล่ะ เท่าไหร่ครับ สองวิธีนี้การคำนวณต้นทุนต่างกันตรงไหนครับ ต่างที่การคำนวณ เอ็ม โอ ใช่ไหม นะที่พูดไปใช่ป่ะ ต่างที่ เอ็ม โอ แต่ ดี เอ็ม กับ ดี แอล เหมือนกันถูกป่ะเพราะนี้ตรงนี้เท่าไหร่ครับ ดี แอล หมื่นห้า เราต้องฝึกทำโจทย์ผ่านบ่อยๆแล้วเราจะวิเคราะห์โจทย์ออก เอ็ม โอ เอ็ม โอ ถ้าใช้ต้นทุนจริงคำนวณยังไงครับต้นทุนจริง หาอัตราก่อนอัตราของ เอ็ม โอ ต้นทุนจริงใช้อะไรตั้งใช้อะไรหารครับ ถ้า ต้นทุนจริงต้องใช้ของจริง ต้นทุนปกติใช้ของประมาณการนี่ต้องจำนะครับ ไม่เรียนหูซ้ายทะลุหูขวานี่ต้องจำนะครับต้นทุนจริง เอ็ม โอ ใช้ต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงๆถ้าใช้ต้นทุนปกติ เอ็ม โอ ใช้ต้นทุนประมาณการ ใช่ป่ะเมื่อกี้สไลด์ที่พูดให้ฟังนะครับ เพราะนั้นต้นทุนประมาณต้นทุนจริง อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตเท่าไหร่ครับ ผมผมเยื้องๆมาหน่อยนะเยื้องๆมาหน่อย อัตราผมจดตัวย่อนะอัตราค่าใช้จ่ายการผลิต ค่าใช้จ่ายการผลิต จริงเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับเร็วเร็ว หนึ่งล้านสองแสนเจ็ด หมื่นหนึ่งพันหารอะไรครับ อัตราอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตจริง สังเกตนะครับจริง หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งหาร จริงหารจริง ใช้เกณฑ์อะไรในการปันส่วนแล้ว ดูโจทย์ดูโจทย์ ชั่วโมงชั่วโมงแรงงานตรงที่เกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ครับ หกหมื่นสอง ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบจุดห้าหน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นอะไรครับ บาทต่อชั่วโมง อ่าเราก็ได้แล้วได้แล้ว ยี่สิบจุดห้า คูณอะไรครับ คูณอะไรครับ คือที่พูดมานะ ยากอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยแอสซูมว่าทุกคนต้องรู้ คูณอะไรครับจ็อบงานหนึ่งสามแปดใช้กี่ชั่วโมง หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมง คนง่ายก็ง่ายนะคนนี้มันไม่รู้เรื่องมันก็ไม่รู้เรื่อง เท่าไหร่ครับ คูณ คูณแล้วได้อะไร คูณก่อนเดี๋ยวให้ถ่ายรูป มาช่วยกันคิดก่อนอย่าเพิ่งห่วงโจทย์เยอะ เท่าไหร่นะ ดูเฉลยก่อนเผื่อ คิวดีทำผิด สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยหกสิบเอาบวกกันลงมาครับ ต้นทุนรวม ต้นทุนรวมเท่ากับ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ กลับบ้านไปนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ กลับบ้านไปนะครับกลับไปดู อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคำนวณยังไง ตรงนี้คำนวณยังไงที่เรียนไปวันนี้นะครับต้นทุนจริงใช้ ของจริงหารของจริงแล้วก็คูณตรงนี้คำนวณยังไงกลับไปดูนะครับ อ่ะทีนี้ทีนี้ เอ็ม โอ ของตัวนี้บ้าง เอ็ม โอ ของตัวนี้ทำไงครับ ใช้งบประมาณต้นทุนปกติจะใช้เป็นงบประมาณนะครับใช้เป็นงบประมาณ นะครับ อันนี้ถ้าจะง่ายๆก็คือเขียนให้มันอยู่อันเดียวกันเลยจะได้เปรียบเทียบกันได้นะครับ ทำไงดีอะ อัตรา ค่าใช้จ่ายการผลิต ล่วงหน้า หนึ่งล้าน ห้าแสนหกหมื่น หาอะไรครับ
เจ็ดหมื่นแปด
เจ็ดหมื่นแปดได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ได้ยี่สิบพอดีเลยเหรอ บาทต่อชั่วโมงอ่าคุณเล็บไป อ่าพอได้ปุ๊บยี่สิบบาทคูณ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ ได้อะไรนะ
สองพันสี่
สองพันสี่อ่ารวมลงมาครับรวมลงมา
เจ็ดพันสี่ร้อย
สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาท พอลืมใส่หน่วยนะเดี๋ยวโดนโดนว่านะ บาทตรงนี้บาทอันนี้ก็รวมต้นทุนรวม สองวิธีนี้อันนี้ใช้ต้นทุนล่วงหน้าใช้จ่ายล่วงหน้าหารด้วยชั่วโมงล่วงหน้า นะครับที่เล่นไปทั้งหมดไปดูวันนี้นะครับกลับไปดูนะครับเราต้องหาอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตขึ้นมาก่อนอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตขึ้นมาก่อนถ้าเราหาไม่ได้ก็จบเหตุกันเลยนะครับก็วันนี้ตอนนี้ณวันนี้ตอนนี้ขณะนี้ได้สี่แต้มสี่คะแนนยังไม่จบ นะครับสี่คะแนนวันนี้ต้องกลับไปทบทวนก่อนทีนี้ต้นทุนเนี้ย มันต่างกันไหมครับ ต้นทุนต้นทุนจริง เท่ากับสี่เจ็ด สี่หกศูนย์ ต้นทุนปกติ สี่เจ็ดสี่ร้อยใช่ไหมครับ ต่างกันอยู่หกสิบบาท นะครับ ก็ ปกติแล้วเขาจะเลือกวิธีนี้ในการคิดต้นทุนให้กับลูกค้านะครับอันนี้ของจริงเนี่ยมันควรจะเกิดขึ้น สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ แต่ตอนคุณประมาณการขึ้นมาที่เอาไปคิดลูกค้าคุณคิดไปต่ำไปสูงไป คิดต้นทุนให้ลูกค้าไปต่ำไป ถ้าต่ำเยอะก็ขาดทุนเนาะ เข้าใจปะเราคิดต้นทุนต่ำเกินไปก็ขาดทุนอันนี้คือผลต่างนะครับหกสิบบาทวันนี้ของวันนี้ต้องคำนวณแบบนี้ได้สำหรับครั้งนี้นะต้องคำนวณแบบนี้ได้จุดสำคัญคือตรงนี้อัตราค่าใช้จ่ายของวิธีต่างกันวิธีการคำนวณเหมือนกันนะครับหาผลต่างเป็นอ่ะจบแล้ว ตายแน่เลย จบแล้วนะครับข้อที่เหลือไปทำอันนี้ทำใส่สมุดด้วยนะครับส่งด้วยนะกลับไปดูทำใส่สมุดด้วยนะครับส่งด้วย อาเชิญเจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ